สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้โฟมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงใต้วงแขนนะคะ ชื่อว่า i-doll white armpit cream นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ จะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายไปแล้วออกอย่างอ่อนโยนนั่นเองนะคะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับรักแร้ดำนะคะ เป็นหนังไก่เนาะอยากให้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูนะคะ เพราะว่าจะไม่ทำให้ผิวของเราบอบบางจนเกินไปนั่นเอง เห็นผลประมาณ 7-14 วันนะคะ แล้วก็ช่วยลดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์นั่นเองอะนอกจากจะทาใต้วงแขนแล้วนะคะ ยังสามารถทาตรงหน้าอกได้ด้วยให้หน้าอกเป็นสีชมพูนะคะ นอกจากนั้นแล้วยังทาตรงข้อศอกหัวเข่านะคะ รอยแตกลายก็ได้เนาะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ เนื้อครีมจะเป็นสีชมพูอ่อนๆเนาะไม่ใช่เนื้อครีมกิโลนะคะ จะเป็นครีมเกรด AAA ค่ะเนื้อครีมไม่แฉะเป็นน้ำนะคะ แถมยังช่วยให้กลิ่นหอมด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะไว้มีสินค้าตัวไหนดีๆ มาแนะนำนะคะโฟจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ